สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยายพินในเมนูสเต็กแซลมอนนะคะ อันนี้คือวาริพินซื้อ แซลมอนมา1ตัวก็แบ่งแต่ที่จริงเราทำหลายชิ้นนะคะ แต่จะมาทำให้ดูชิ้นเดียวนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือแซลมอนนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็พักสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้วาริพินใช้ชีสตัวนี้นะคะ เป็น ชีสซื้อมาจากแมคโครนะคะพาเมซานนะคะ มันเป็นเนยแข็งชนิดนมชีส นั่นแหละลูก มีเสียงแว่วเข้ามานะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ ผัก มัสตาร์ดนะคะ มัสตาร์ดผสมเครื่องเทศตัวนี้เลยนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ นอกนั้น ก็จะมีส่วนผสมอื่นๆนะคะ คือพริกไทย น้ำสลัดนะคะ คือพริกไทยก็จะใส่ โรยข้างบนให้มันหอมน่ากิน ที่จริงอันเนี้ยเขาใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แต่ไม่มีวาริพินก็เลยใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ เพื่อจะมาทอดปลานะคะ แล้วผักก็จะมีแครอทบรอกโคลีผักสลัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันแบบง่ายๆกันเลยค่ะ เปิดแก๊สเลยนะคะ ใส่น้ำมันดอกทานตะวันลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ให้น้ำมันร้อนเลยนะคะ ร้อนลง พอน้ำมันร้อนใส่ปลาแซลมอนลงไปเลยนะคะ ลดไฟลงนะคะ ดูสีข้างหลังนะคะ ว่าใช้ได้หรือยัง วาริพินใช้น้ำมันตัวนี้จะเพิ่มน้ำมันไปอีก1ช้อนโต๊ะ จะเพิ่มปลาไปอีก1ชิ้นค่ะ การทอดปลาเราจะใส่ หนังปลาลงไปทอดก่อนนะคะ ให้มันแข็งตัวสักนิดหนึ่งค่อยพลิก อันนี้ยังอ่อนอยู่ อันนี้เราจะมาใส่มัสตาร์ดไปนะคะ เอาตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ไปชิ้นละครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทาลงไปบนตัวปลาเลยนะคะ ใครชอบมากก็ใส่มากนะคะ เหมือนตัวใหญ่อันนี้ใส่ไปสัก1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ชิ้นก็จะใหญ่มันจะ1ช้อนโต๊ะ ชิมแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ชีสลงไปเลยนะคะ ชีสก็ตามใจชอบเลยนะคะ มัสตาร์ดก็ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ ชีสก็เหมือนกันนะคะใส่ไปเลยค่ะ ปิดฝาสักครู่ให้ชีสละลายนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะตักปลาไปอบในเตาอบต่ออีก3นาทีนะคะ ให้ชีสละลายค่ะ มาผัดผักกันเลยนะคะ ใส่แครอทลงไปผัดเลยค่ะ ตามด้วยกะหล่ำดอก ตามด้วยบรอกโคลีค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำไปเล็กน้อยให้ผักสุกนะคะ พริกไทยค่ะ น้ำมันหอยเล็กน้อยนะคะ เรามาตักปลาแซลมอนใส่จานเลยนะคะ เมื่อกี้ชีสไม่ค่อยละลายดี วาริพินก็เลยเอาแซลมอนไปอบในเตาอบอีกทีนะคะ ให้ชีสละลายดีค่ะ เห็นไหมคะ ใส่ มายองเนสไป1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ใครจะชอบซอสยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ โรยพริกไทยไปเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความหอม ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ กินชอบกินใส่เข้าไป เสร็จแล้วนะคะ สเต็กแซลมอนมัสตาร์ดชีส อร่อยและทำง่ายด้วยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไปกินแล้วค่ะ